ใส่รองเท้าคู่เนี้ยไม่มีทางชนะตอนหรอกเว้ย
โอ้ยพี่ทำไมเดินช้า
โอ้ยผมโชว์รองเท้าสามปีกว่าเลยนะเว้ย
เก็บตังค์เหรอ
เออ
เอ้านึกว่าจะเล่นมุกอื่น
เขย่าอะไรอ่ะ
เซียมซีมั้งก็เห็นอยู่ว่าไม้จิ้มฟัน เออแล้วเจ้านกตัวเนี้ยทำอะไรได้อ่ะอ้วน
กดหัวมันดูสิ โอ้ยกดหัวน้อนไม่ใช่กดหัวริ้วล้อ
เฮ้ยนางเป็ดเอามือมา เอาไปทำอะไร ออกซิเจนเองประมาณเก้าสิบห้า ฉันออกต่ำกว่าเก้าสิบ
ออกอันบนโว้ย
อ้าวเหรอ
เออเจ้าแป่งเจ้าเมาติ๊งตอดไปต่างจังหวัดกันจ่องก่อน
โอ้ยชวนมาเล่นบาสแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
แล้วพวกคุณน่ะ
นางเป็ดพาแต่งตัวสวย
ก็คนมันสวยอะ ประเดี๋ยวนะนั่นเจ้าตอดนี่
ว้าวอยู่คนเดียวซะด้วย
ตัวเนี้ยสดจริงๆไปดิ
อ้าวขาไปดิขาเอ้ย
ขามันไม่ไปอ่ะไม่งั้นมีเรื่องแล้ว เดินไปดูมันหน่อยดิมันคิดสั้นปะน่ะ ตอดจะโดดน้ำเหรอ
จะโดดทำไมอ่ะเศร้าเฉยเพื่อนไปต่างจังหวัดหมด
แข่งบาสกันหน่อยไหมล่ะ
ใส่รองเท้าคู่เนี้ยไม่มีทางชนะตอนหรอกเว้ย ชูดอะไรของเองเนี่ยเฮ้ย
โธ่เจ้าอ้วน
ไม่ต้องชมไม่ต้องชมลงทุกลูก
ชมอะไรล่ะเลี้ยวออกหมดทุกลูกอ่ะ
ถ้าพี่ต๊อดชูดลงลูกเดียวชนะเลยนะ
โอ้ my god
เฮ้ยเช่าเจ้าเมาเจ้าแป่งยังไม่กลับจากต่างจังหวัด
จะมาว่าผมไม่ได้นะครับ
แล้วให้ฉันถือเพื่ออะไรเนี่ย
โชว์ไงซื้อมาใหม่
โอ้ยพี่ทำไมเดินช้า
โอ้ยผมโชว์รองเท้าสามปีกว่าเลยนะเว้ย
เก็บตังค์เหรอ
เออ
เอ้านึกว่าจะเล่นมุกอื่น เฮ้ยประเดี๋ยวนั่นเจ้าตอดนี่ ตอดตอดรถเป็นไรอ่ะ
เอ้ยอย่าเล่นมุกนี้ดิมันเอา เฮ้ย เจ้าอ้วนขนาดนี้เลยเหรอ
ไปชมมันไปใหญ่แล้วทีเนี้ย
โอ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
เออไม่ต้องตะลึง
ยาวและทีเนี้ย
จำชื่อของผมไว้เลยนะลูกศิษย์ไมเคิลจอแดน
แล้วคุณเป็นใคร
ไมเคิลจอดับ
แสดงว่าทีวีบ้านมันจอเสีย
เออจะว่าอย่างนั้นก็ได้
ท้าทายตอนอีกแล้วเหรอวันเนี้ย
เออมาดิ
เก่งเหลือเกิน
โอ้โห
แม่น
เหมือนตัดต่อ
ตอนชูดิ
เออชูดพลาดลูกเดียวถือว่าแพ้เลยใช่ไหม โอ้แพ้เลี้ยงข้าวเลยเหรอ
เออดีมันคือกฎ
เส้นเล็กค่ะตอดเลี้ยง
เล็กเหมือนกันค่ะตอดเลี้ยง
กินข้าวครับตอนเลี้ยง
ตอนออกตังนั่งอยู่หัวโต๊ะนั่งหัวโต๊ะตอนเป็นคนออกตัง
เขย่าอะไรอ่ะ
เซียมซีมั้งก็เห็นอยู่ว่าไม้จิ้มฟันทำไมยังไม่ออกอ่ะ
คุณเปิดรูหรือยังคะ ยังไม่ทันกินข้าวออกมาทำไม
เตรียมไว้ก่อนหมูมันชอบติดฟัน ตอนดูวี่ โอ๊ยหมูติดฟันเนี่ยได้ใช้ละ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยก็ไม้จิ้มฟันไงจ๊ะ
อุ๊ยอยู่ดีๆก็ติดฟัน
อุปทาน อยากเท่อะดิ
เออต้องแคะฟัน
เฮ้ยมันเท่จริงเหรอตอดมั่งอ่ะแบ่งกันเท่ โหเลี้ยงทั้งข้าวเลี้ยงทั้งน้ำเลยเหรอ
กินข้าวเสร็จก็ต้องเลี้ยงน้ำด้วยดิตา
ใช่อ้วนพูดถูก
เจ้าพวกนี้ได้คืบแล้วจะเอาศอก
ไม่ได้คือเว้ยกินข้าวเสร็จก็ต้องกินน้ำ
อ้วนพูดถูก น้ำวิตามินด้วยนะเย็นเย็น
แต่เงินคนอื่น
ติดฟันอะ
หมูเมื่อกี้เหรอ
เปล่าน้ำ
โอ้ ผู้กำกับเตรียมไว้ให้แล้ว
ตอดแกะดิ
โหใช้ข้าเป็นลูกน้องเลยมีอะไรในเนี้ยดูซิ มีนกแก้วหนึ่งตัว
นกกาเหว่าตาแดงน้ำแห้งก็ตาย
อู้ อู้อู้
นกกาเหว่าตาแดงน้ำแห้งก็ตาย
อู้อู้อู้
นกกาเหว่า
เฮ้ยทะลึ่งแล้ว
เป็นไงบ้างอ้วน
อืมสดชื่น
ตัวเนี้ยกินเอาอร่อย
เอ้าผมก็ต้องกินเอาอร่อยสิ
เออแล้วเจ้านกตัวเนี้ยทำอะไรได้อ่ะอ้วน
กดหัวมันดูสิ โอ้ยกดหัวน้อนไม่ใช่กดหัวริ้วล้อ
เฮ้ยนกกินไม้จิ้มฟัน
โอ้ Amazing
แถวนี้มีหมอลำซิ่งเหรอ
โอ้ยไม่ใช่แบบอะมหัศจรรย์อะไรเงี้ย
หนุกว่าลองอีกทีริ้วล้อดึงไป
ไล่
โอ้ยป่าไม้ถูกทำลายฉันกำลังจะตายเพราะขาดออกซิเจน
เวอร์นางเป็ดมานี่ดูซีรีส์รุ่นพี่รุ่นน้องช่องตินตินดีกว่า
ไม่ไหวแล้วริ้วล้อฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ฉันด้วย
เวอร์นางเป็ด
ไม่ได้เวอร์ฉันกำลังจะขาดออกซิเจน
ตัวเนี้ยมันชอบเวอร์ค่ะ
ไม่ได้เวอร์หนูนิดขาดออกซิเจน น้องเป็ดเราต้องลากิ่วกันแล้วนะ
นางเป็ดเอามือมา
เอาไปทำอะไร
ออกซิเจนเองประมาณเก้าสิบห้า
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันเรียนมา อะไร อะไร ฉันกำลังตรวจออกซิเจนเธออยู่
เอ็งต้องมาวัดใกล้ๆ
ได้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 
บอกว่าคนจักรจี้นี่ก็เล่นจังเลยหนูนิดกำลังจะขาดออกซิเจน
อืมเมื่อกี้โลกมันมืดเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ๋อเอ็งขาดออกซิเจน
จริงเหรอที่ข้าหน้ามืดเพราะข้าขาดออกซิเจนต้องไปตามคนมาช่วย
จริงด้วยริ้วล้อไปสิหนูนิดไม่ไหวแล้ว
ต้องไปหาอ้วนเซอร์วิสอ้วน อ้วนฉัน
ไม่มีปัญหาเพราะผมอ้วนสิทธิ์เวอร์
เซอร์วิสแค่ช่วยด้วยกำลังจะขาดออกซิเจน คุณเข้าใจผิดหรือเปล่าคะ ฉันกำลังขาดออกซิเจน
แป๊บนึงเสียงก็กำลังตลก
เฮ้ย
เออเข้าใจแล้วตกจุย วิ่งมาเหงื่อท่วมมาเนี่ยน้ำเนิ้มก็ไม่ให้กิน
เออเดี๋ยวไปซื้อเอา
เอาไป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 วัด
ไม่ไปยังไม่ตาย
โอ้ยเอาเครื่องเนี้ยไปวัด
อย่างนี้
เครื่องวัดออกซิเจนตื่น service เรียทุกอย่างนะเก็บเงินเก็บเงินแบบปลายทางเก็บเงินปลายทาง
อะไร
โอ้ยก็ที่เนี่ยปลายทางไง
ทดลองใช้สามสิบวันไม่ดีคืนเงิน
อ้าว
ทำไงอ้วน
นี่ไปที่นิ้วแล้วคุณก็กดปุ่ม รอมันค้นหาสัญญาณก่อนแล้วมันก็จะขึ้น
ฉันออกต่ำกว่าเก้าสิบ
ออกอันบนโว้ย
อ้าวเหรอ อันล่างคืออย่างอะ
อัตราการเต้นของหัวจุย
ใจ
นี่เหรอออกเก้าเก้าเลยเหรอ
เออเวลมันตันแล้ว
โอ้ยไม่ใช่เกม
พี่นิดกำลังจะลากิ่วแล้วมัวแต่คุยกัน
เครื่องวัดนิ้วเป็ด
ออกซิเจน
มาดูกันนะคะว่าออกซิเจนของน้องเป็ดถึงยี่สิบไหม
โอ้ยี่สิบกระเดี้ยงแล้วสิ ดูนะคะกดปุ่มสิ
น้องเป็ดแปดเก้า เฮ้ยมันขึ้นมาเก้าเจ็ดแล้ว
ฉันแปดสิบเก้าเองเหรอ
เก้าสิบเจ็ด
เออโอ้ไม่
เก็บปลายทางไหมคะคุณลูกค้า
ใช้ก่อนเจ็ดสิบวัน
โอ๊ยอย่างนั้นให้ฟรีไปเลยอ่ะ
ขอบใจ
เฮ้ย เฮ้ยตังอ่ะ
เพราะใช้แล้ววัดออกซิเจนได้
ไม่สนใจคนขายเลยเหรอ สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
สมัยก่อน VS
สมัยนี้
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
นางเป็ดวัดออกซิเจนได้เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกหรอก
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ